ยืนยันของแท้แน่นอนครับเป็นเกมการเมือง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วครับ จริงๆแล้วควรจะต้องยืนยันก่อนว่าเอกสารที่ผมถืออยู่เนี่ย มัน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 ปลอมจริงหรือเปล่าถ้ายังไม่ได้เห็นเลยยังไม่ได้จับเลยเนี่ย คือได้เห็นแค่ภาพซึ่งก็ถูกเบลอด้วยนะครับแล้วก็มั่นใจว่าเป็นของปลอมเนี่ยผมก็คิดว่ามันมันมันตลกดีมันผิดปกติดีมันรีบดีครับ
อันนี้
คือถ้าจะพิสูจน์ความจริงอะครับมันก็ต้องพิสูจน์ให้ครบทั้งรอบด้านก่อนถูกไหมครับ ถ้ายังไม่เอาใบที่ผมถืออยู่ไปเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่ามันมันเป็นข้อเท็จจริงเป็นอย่างนั้นนึกออกไหมครับจริงๆแค่เอาไปดูไม่ได้ใช้ใช้เวลานานเลยนะครับผมก็ยินดีที่จะเอาไปให้ด้วยกรรมาธิการทหารเนี่ยก็ติดต่อไปแล้ว ว่าจะขอเช็คต้นขั้วคือให้มาเช็คด้วยกันเลยพร้อมกันเลยก็ก็รีบไปแจ้งความก่อนเลยก็ก็ดีแล้วครับผมก็อยากให้มันความจริงมันกระจ่างจะได้มีการพิสูจน์สักทีครับแล้วก็เป็นการพิสูจน์โดยหน่วยงานราชการไม่ใช่พิสูจน์โดยคำพูดของผมเอง
ยืนยันใบที่ได้มา
ยืนยันของแท้แน่นอนครับคือฉีกมาจากเล่มแน่นอนครับเพราะว่ามันมีต้นขั้วแน่นอนอะผมมั่นใจว่ามันมันมีต้นขั้วแน่นอนเขาฉีกมาจากเล่ม ไม่งั้นก็คงไม่ไม่งั้นผมคงต้องโดนข้อหาหนีทหารโดนตำรวจมาจับถึงบ้านไปแล้วตั้งแต่ปีห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปดแล้วอันนี้ไม่ทราบเลยครับไม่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 ทราบว่าเขาเอาข้อมูลมาจากไหนแต่ว่ายืนยันว่าเออของผมเนี่ยเป็นของจริงแล้วก็ถ้าเขาบอกว่าเจอแต่นวรินทร์ไม่เจอจิรัฏฐ์เนี่ยก็ ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าผมเปลี่ยนชื่อแล้วไงอีกอย่างหนึ่งผมเปลี่ยนชื่อตั้งแต่ปีห้าสองนะครับอันนี้ตามใบเปลี่ยนชื่อเนาะ เอ่อตอนปีห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า สามสี่ปีที่ไปไปผ่อนผันเนี่ย ก็ใช้บัตรประชาชนจิรัฏฐ์ ไม่ได้ใช้บัตรนวรินทร์แล้วก็ยื่นบัตรประชาชนจิรัฏฐ์พร้อมใบเปลี่ยนชื่อ ทีนี้ถ้าหน่วยงานคุณไม่ไม่อัปเดตฐานข้อมูลเองอ่ะแล้วจะมาโทษผมไม่ได้แล้ว
อย่างนี้ถ้าเกิดว่านั่นเราเตรียมที่จะฟ้องกลับไหมคะในเมื่อเรายืนยันว่าของเราเป็นของแท้แต่เขามาดำเนินคดีมันเสียชื่อเสียง
อันอันนี้ขอขอกลับไปปรึกษากับทางทางพรรคทางทนายก่อนครับไม่ยังยังไม่ไม่มีความคิดว่าจะฟ้องตอนนี้ครับ
พี่จิรัฏฐ์อยากจะให้ยืนยันนิดนึงครับว่าหลายคนก็มองว่าเอ๊ะเราไปเดินทหารหรือเปล่าคำว่าเดินทหารอีกทีก็คือว่าที่ผ่านมาก็จะมีการกล่าวหาว่าไปจ่ายตังค์เสร็จแล้วก็ให้สัสดีเนี่ยให้ใบมา
ไม่ครับ ยืนยันครับไม่ครับ
ครับ
ถ้าคือถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นก็จริงๆก็ถ้าอยู่ในชั้นตำรวจเนี่ยก็ ก็พิสูจน์ได้ก็สอบกันครับ ความจริงจะได้ปรากฏถ้าผมพูดเองเนี่ย ก็จะหาว่าผมโกหกอีกเหมือนที่ผ่านมา ให้ให้มีการตรวจสอบดีกว่า
พี่จิรัฏฐ์ ช่วยเล่า
คืออย่างนี้นะครับ
คนยังงงอยู่
ที่ผมเล่าเนี่ยผมก็พยายามนึกถึงเรื่องที่มันเหตุการณ์เมื่อสิบสี่ปีที่แล้วเนาะ
ครับ
มันจำได้บ้างไม่ได้บ้างเดี๋ยวเล่าผิดเล่าถูกเดี๋ยวเดี๋ยวมีปัญหาอีกเพราะฉะนั้นก็เอาให้ตำรวจทีเดียวดีกว่าครับแล้วก็มันต้องมันต้องยืนยันควบคู่ไปกับทางหน่วยงานราชการด้วยอ่ะเพราะไม่ใช่ผมคนเดียววันนั้นมันมีลายเซ็นตั้งห้าคนที่เขาเซ็นรับรองความถูกต้อง เพราะฉะนั้นเอาข้อมูลจากผมคนเดียวเนี่ยกลัวกลัวว่าจะมีมีปัญหาครับ ก็จะจะจะตั้งใจจะพูดเรื่องของการเรื่องของเกณฑ์ทหารให้ให้มากขึ้นครับ เพราะว่าเราก็โดนเล่นเรื่องนี้เพราะฉะนั้นก็จะทำเรื่องนี้แหละให้มากขึ้น ครับโดยเฉพาะเรื่องการยกเลิกเกณฑ์ทหารการบังคับเกณฑ์ทหารนะ
ไม่ใช่เป็นการแก้เพจกองทัพด้วย
อ๋อสสคนหนึ่งจะไปแก้เผ็ดกองทัพที่มีมาตั้ง เจ็ดสิบแปดสิบ ปีซึ่งยิ่งใหญ่โตขนาดนั้นนะไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่แล้วครับแต่เราก็ทำหน้าที่ผู้แทนราษฎรครับ
มองเป็นเกมการเมืองด้วยไหมคะที่โดนแบบ
ขอบคุณครับ
เป็นเกมการเมือง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วครับ คำถามที่ผมถามเมื่อสักครู่ที่แถลงข่าวก็ตั้งคำถามไปถึงรัฐมนตรีถึงกองทัพตั้งเยอะตั้งแยะก็รอดูว่าจะจะมาตอบหรือเปล่าจะมาแถลงหรือเปล่าแต่เรื่องของผมนี่สองวันตั้งโต๊ะแถลงเป็นฉากๆเลย มีมีทีมเตรียมเตรียมข้อมูลไว้ฟ้องอะไรเรียบร้อยหมดเลย ดูท่าว่าผมจะเป็นคนพิเศษสำหรับกองทัพมากเกินไปอย่างนั้น
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ